คาถาหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ประกอบไปด้วยพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่ได้สวดภาวนาเป็นนิจ จะช่วยปกป้องคุ้มภัยอันตราย แคล้วคลาด ปลอดภัย มีเมตตามหานิยม มีโชคมีลาภ ทำมาค้าขายก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ก่อนสวดให้ว่านโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิพุทธัง กิจจังมะมะ ผู้คนไหลมา ณชาลิติ สิทธิธัมมัง จิตตังมะมะ ข้าวของไหลมา ณชาลิติ สิทธิสังฆัง จิตตังมะมะ เงินทองไหลมา ณชาลิติ ฉิมพลีจะมหาลาภังภวันตุเม